สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูแต้วจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำที่มีสระไอนะคะ ทุกคำที่จะให้เด็กๆรู้จักวันนี้นะคะ จะเป็นคำที่มีความหมายทั้งนั้นเลยนะคะ คุณครูแต้วยกตัวอย่างมาให้สี่คำวันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆฝึกอ่านสะกดคำตามคุณครูด้วยนะคะ คำแรกค่ะ เป็นคำว่าอะไรคะ อ่า เดี๋ยวสะกดคำกันเลย อ่านตามนะคะ ถอไอไถ นออานา ไถนา คุณครูแต้วลืมบอกไว้ก่อนค่ะว่าการออกเสียงนะคะ เราจะออกเสียงตัวที่เป็นพยัญชนะก่อนนะคะ ก็คือตัวถ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวถอถุงนะคะ ถึงแม้ว่าถอถุงไม่ได้อยู่ข้างหน้า เราก็จะ ไม่ออกเสียงสระไอก่อน สระไออยู่ข้างหน้าก่อนก็จริงนะคะ แต่ว่าเราจะออกเสียงสระไอทีหลังถอถุงค่ะ เพราะว่าสระเราจะออกเสียงทีหลังของพยัญชนะนะคะ อันนี้ก็คือพยัญชนะ และอันนี้ก็คือสระนะคะ เด็กๆต้องรู้จักนะคะ อ่า เดี๋ยวอ่านสะกดอีกรอบหนึ่งนะคะ ถอไอไถ นออานา ไถนา คำต่อไปค่ะ กออำกำ รอไอไร กำไร รอเรือนะคะ เราก็จะออกเสียงรอนะคะ เราจะ กระดกลิ้นนิดนึงนะคะ เด็กๆ รอนะคะ คำต่อไปค่ะ ทออำทำ มอไอไม ทำไม ลออำลำ ยอไอใย ลำไย ต่อไปนะคะ คุณครูแต้วจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ สามอย่างเท่านั้น มีอะไรบ้างเอ่ย สมุด ปากกา ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ปากกานะคะ ดินสอค่ะ เด็กๆยังต้องใช้ดินสอนะคะ แล้วก็ยางลบนะคะ ก็จะมีอยู่แค่สามอย่าง สมุด ดินสอ และยางลบค่ะ เตรียมสมุดขึ้นมาเลย นี่ก็เป็นสมุดของคุณครูแต้วนะคะ จะมีเส้นบรรทัดให้เขียนนะคะ อยากรู้หรือยังคะว่าคุณครูให้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คุณครูมีภาพให้ ภาพที่หนึ่ง เป็นคำว่า ถอไอไถนออานา ไถนา ภาพที่หนึ่งมาแล้ว ให้เด็กๆเขียน เขียนคำว่าไถนาลงไปค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ ระหว่างที่เด็กๆเขียนกดหยุดคลิปวิดีโอคุณครูแต้วไว้ก่อนนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วกลับมาดูต่อค่ะ อ่า ต่อเลยนะคะ ภาพที่สอง กำไร กออำกำ รอไอไร กำไร แล้วก็เขียนไปค่ะ คำที่สองเขียนต่อแถวกันแบบนี้เลยนะคะ ดูตัวอย่างคุณครูนะคะ แบบนี้นะคะ คำว่าไถนา อยู่เส้นบรรทัดบนสุดเลย แล้วก็อยู่แถวแรกนะคะ แถวนี้เขาเรียกว่าบรรทัดแรกนะคะ ใครยังเขียนไม่เสร็จกดหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ ทำไมนะคะ ทออำทำ มอไอไม เราก็เขียนต่อคำนี้ไปเลย เราจะเขียนที่แถวแรกทั้งหมดเลยนะคะ แถวเส้นบนสุดนะคะ เขียนให้เต็มช่องนะคะ เต็มบรรทัดแบบตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สี่ค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ ลำไย เด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะ ระหว่างที่เด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆสามารถสะกดคำไปด้วยก็ได้ อย่างเช่น เด็กๆกำลังเขียนคำนี้ เด็กๆก็เขียนลอลิงอยู่ เด็กๆก็ลอ อำ ลำ อ่านสะกดคำไปด้วย เขียนไปด้วย จะทำให้เด็กๆจำ จำวิธีการสะกดคำได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนคำนี้นะคะ สระไอมาก่อนนะคะ เราจะยังไม่ออกเสียงสระไอ เราจะออกเสียงยอยักษ์ก่อน แต่วิธีการเขียนจะไม่เหมือนการอ่านนะคะ สระไอนะคะ เราจะเขียนสระไอไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ และเราจะเขียนตามด้วยพยัญชนะต้นนะคะ คำที่ต่อจากสระไอเราจะเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ ให้เด็กๆจำไว้เลยว่าสระไอเนี่ยจะตัวสูงนะคะ ตัวสูงกว่าตัวพยัญชนะไทยนะคะ และต้องมาก่อนพยัญชนะไทยด้วยแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเด็กๆเขียนครบทั้งสี่คำแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเขียนเรียงกันแบบนี้ถูกต้องไหมคะ และสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำให้เสร็จ อ่า ดูนะคะว่าให้ทำอะไร ให้เด็กๆเขียนให้เต็มหน้ากระดาษเป็นแถวยาวลงมาแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เป็น เป็นแถวยาวลงมาให้ตรงนะคะ เขียนให้ตรงกันนะคะ ต่อไปแถวที่สองเด็กๆก็เขียนยาวลงมาให้เต็มหน้ากระดาษแบบนี้ จนเสร็จเรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นการฝึกการเขียนนะคะ เขียนคัดลายมือ จะทำให้เด็กๆรู้จักตัวพยัญชนะและตัวสระ และจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึก ลายมือของเราให้สวยนะคะ เด็กๆต้องใช้สมาธิในการเขียนทำให้เด็กๆมีสมาธิมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆเขียนไม่ตรง เขียนผิดหรือเขียนไม่สวยอย่างเงี้ย เด็กๆต้องลบเขียนให้สวยด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองลงในสมุดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูแต้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ